Crypto Empire เปิดตัวรอบ Public Sale แล้วครับ เฮ้ย นี่คือปฏิวัติวงการเกมการ์ด battle เลยนะ
โลกแห่งการเงินยุคใหม่อุบัติแล้ว cryptocurrency มันคือเหรียญดิจิตอล มันคือเงินยุคใหม่ที่สร้างความมั่งคั่งให้กับตนเองได้ จะสร้างเงินจากหน้าคอมได้อย่างไร จะเป็นเจ้าของบิทคอยน์ได้อย่างไร ถึงเวลาที่คุณจะมีกระเป๋าสตางค์ใบใหม่แล้วหรือยัง Satang Pro Bitkub Binance สมัครเลยใต้คลิปเริ่มต้นได้แล้ววันนี้
สวัสดีครับ อยู่กับผมเต้ NATEE CHALEECHAT นะครับ ก็ต้องบอกว่าขอบคุณข้อมูลจากเพจ Guide to Crypto อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอขอบคุณมาก ๆ เลยครับผมสำหรับวันนี้เรามาพูดถึงCrypto Empire นะครับผมก็ต้องบอกว่าข้อมูลที่พี่เขาให้มาค่อนข้างจะแน่นปึก เรียกว่าแน่นปึกเลยนะครับผมมาดูกันดีกว่า เกมนี้เป็นเกมแบบ Play to Earn ครับ ต้องบอกว่าเป็นเกมการ์ดนะครับ ย้ำนะครับ เป็นเกมการ์ดนะครับ ถ้าใครชอบเล่นเกมการ์ดก็ลองศึกษาดูได้ แต่ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ช่องนี้ก็แนะนำก่อนนะครับ แนะนำเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก่อนนะครับ แล้วใครชอบอะไรยังไงลองไปศึกษาต่อเองได้ มาครับ มาพูดกันต่อเลย ในส่วนของรูปแบบเกมมันก็จะเป็นแบบแฟนตาซี RPG นะครับ แล้วก็จะเป็นเขาบอกว่าเป็นกฎการเล่นแบบใหม่ครับ โดยเริ่มที่ Booster Pack แล้วก็บทเล่นบน Ethereum Chain ด้วย โอ้โห ปกติที่ผมเล่นมาเราก็จะเล่นในBSC Chain นะปกติผมเล่นในพวก BSC Chain ต่างๆนานา แต่ว่านี่ถือว่าเป็นเกมแรกที่ผมพูดเลยนะว่าเล่นบน Ethereum Chain เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไง ก็อันนี้มีผู้พัฒนานะครับ แล้วก็มีpartner เต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเค น่าสนใจในระดับหนึ่งเลยนะครับผมเยอะมากๆเลยนะครับผม แต่ถ้าถามว่าผมรู้จักไหม ก็ว่ากันไป <laughs> นะครับขอบคุณเว็บ 3 เกมด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับ เกมเขาภาพสวยจริงๆนะอ่ะคุณดูภาพในเกมนะโหเกมการ์ดภาพสวยจริงๆนะครับผมต้องบอกว่า Crypto Empire เป็นเกม Play to Earn เปิดตัว Booster Pack ชุดแรกบน Ethereum Chain ที่มีรูปแบบสไตล์ Fantasy RPG เชิงกลยุทธ์ โดยใช้มาตรฐานในการสร้างคือ NFT แบบ ERC 1155 ที่มีความยืดหยุ่นมากกว่า ERC 721ถ้าพูดกันภาษาบ้านเราก็ประมาณว่า chain ไม่เหมือนกันนะครับ ตีโง่ๆนะครับว่าคนละ chain กัน แต่ของพวกนี้ครับมันสามารถcross chain ได้อยู่แล้วไม่ต้องซีเรียสนะครับไอ้เรื่องพวกนี้เขาพยายามทำ chain ออกมาเพื่อที่จะแสดงว่าเฮ้ยแต่ละเกมเนี่ยเฮ้ยเกมนี้มัน transaction เร็วอันนี้เร็วกว่าเร็วกว่าอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสกับตรงนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ยครับพอเอาลงในแบบนี้ก็สามารถขายการ์ดหรือว่าแลกเปลี่ยนการ์ดได้อีกด้วย เฮ้ย มีระบบแลกเปลี่ยนการ์ดด้วยนะครับเพราะอย่างเกมที่ผมเล่นอยู่ไอ้เซรินเทอร์แลนด์อ่ะมันก็เป็นแบบขายอย่างเดียวนะ ถ้าคุณอยากซื้อ คุณก็ไปซื้อในตลาด ถ้าขายขายก็ในตลาด แต่อันนี้บอกว่าคุณสามารถแลกเปลี่ยนการ์ดได้ เอาละสิ ผมว่ามันก็มีความเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยมันน่าสนใจนะ เออมันมีการแลกได้ด้วยเออน่าสนใจครับนี่น่าสนใจเข้ามาดูกันต่อเลยครับ การต่อสู้ในรูปแบบใหม่ครับผม Crypto Empire ผู้เล่นต้องสู้กันเองโดยใช้การ์ด NFT แต่ละใบก็จะมีค่าต่างๆ แล้วก็มีมันจะผูกติดกับอยู่กับราคาโทเค็นใน Ethereum Chain แบบ Real Time โอ้ เดี๋ยวผมขอ ทำความเข้าใจก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาอธิบายให้ฟัง ความแข็งแกร่งของการ์ดคำนวณจากราคาของโทเค็นบนบล็อกเชนในช่วงเวลาการต่อสู้และผู้เล่นที่มีค่าโจมตีสูงกว่าผู้ชนะในแมตช์นั้น เฮ้ย นี่คือปฏิวัติวงการเกม card battle เลยนะ สุดๆเลยอะ Crypto Empire ก็คือพูดง่ายๆคือ การ์ดแต่ละใบอะครับ มันก็จะมี โทเค็นอยู่ในตัวอะโทเค็นก็คือราคาของมันเองอยู่ในตัวถูกไหมครับผม แล้วราคาเนี่ยมันจะขึ้นลงเนี่ย ตาม Ethereum Chain แบบ real time ด้วย ซึ่งปกติเราจะเห็นใช่ไหมครับผมการ์ดบางใบก็ใส่ไว้แล้ว damage 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ damage จะขึ้นอยู่กับโทเค็นบนบล็อกเชน โอ้โห ผมบอกเลยครับนี่คือมิติใหม่ของเกมการ์ดจริงๆ เฮ้ย น่าสนใจมาก เออ เริ่มน่าเล่นแล้ว เริ่มน่าเล่นแล้ว มีความแปลกตรงนี้ แล้วก็ตอนนี้ครับเขาได้เปิด Ethereum Collection Series NFT Blockchain Booster Pack ของอันแรกใน Crypto Empire แล้ว แบ่งกันเป็น 4 ระดับจะมี Common Rare Epic แล้วก็ Legendary โดยจะมี Booster Pack ในรอบ 2 Public Sale อีกครั้งหนึ่ง 2,500 Booster Pack ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็ตามไปได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม เฮ้ย แต่ว่าตอนนี้ยังเล่นไม่ได้นะครับ ตอนนี้ระบบยังไม่มีเล่นนะครับ แต่ว่าไปซื้อการ์ดจับจองกันได้นะครับผม ประมาณนี้ เฮ้ย อ่ะ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากพี่ๆเพจคลิปGuide to Crypto มากๆเลยนะครับผมเอาข้อมูลจากพี่มาเยอะมากเลยก็ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมากๆเลยครับผม ส่วนเกมนี้มันเป็นยังไงวะ เฮ้ย เดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับผมนี่ผมพาทุกคนมาที่หน้าเว็บไซต์ของ Crypto Empire กันแล้วโอ้ย Play to Earn NFT Card โอ้ย เดี๋ยวนะก็จะมี2อันนะครับ ก็ join Discord แล้วก็ follow Twitter นะครับ ก็ไปติดตามกันได้นะครับผมแล้วแต่ทุกคนเลย อ่ะ เรามาเดี๋ยวขออนุญาต connect ก่อนนะกัน MetaMask ไป แป๊บหนึ่งนะทุกคน ผม connect แล้วนะครับ แต่ว่าอย่างที่คือตอนนี้ connect แล้วมันยังมีปัญหานิดหน่อยเพราะว่าเขาบอกว่าให้ connect ด้วย chain อื่น chain ที่เป็นของEthereum เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน chain นะครับ โอเค เข้าได้แล้ว นี่ผมใช้ chain ของ Ethereum นะครับ โอเคเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง home หน้า home นะ เราเลื่อนมาดูเลย เพราะเมื่อกี้เราพูดไปหมดแล้วนะ เฮ้ยการ์ดแม่งแจ๋วอ่ะ น่าโคตรน่าสนใจอ่ะ Public Sale ตอนนี้ 0.08 ETH โอ้ย ควรซื้อดีไหมเนี่ย ซื้อได้ปะวะ Get a booster pack ได้ปะ ซื้อได้ดีว่ะซื้อได้แต่นี่เนี่ย ตอนนี้ มีการ์ดเหลืออยู่โอ้ย น่าซื้อว่ะยังไงดีวะ ราคาเท่าไหร่วะ เดี๋ยวนะ ราคาเท่าไหร่นะทุกคน แสนหมื่น <laughs> เกือบหมื่น <laughs> เกือบหมื่น เกือบหมื่น โอเค ผ่านไปก่อน ผ่านไปก่อนนะครับผม booster pack เกือบหมื่นนะครับผมขออนุญาตผ่านไปนิดนึง โอเค ก็คือเนื้อเรื่องราวของ crypto ผมพูดไปแล้วนะครับเพราะว่าเพจพี่ๆ Guide to Crypto ก็เล่าให้ฟังไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบข้างในการ์ดดีกว่าครับมันน่ารักน่าเล่นขนาดไหน อันนี้ shop นะถ้าใครมีตังค์อยากซื้อก็ตามสะดวกนะครับ ตามสะดวกนะ ไม่อะไรนะครับ ผมไม่ซื้ออยู่แล้ว ผมไม่ได้มีขนาดนั้น เพราะว่าเหรียญ Ethereum ผมเป็นศูนย์นะครับในนี้กระเป๋านี้เป็นศูนย์นะครับ โอเค มาดูกันต่อครับผมในส่วนแกลเลอรี่การ์ดสวยจริง นี่การ์ดสวยจริง การ์ดสวยจริง ๆ นะ ดูครับผม แล้วเขาอย่างที่บอกจำได้ไหมครับ การ์ดแต่ละตัวจะมีโทเค็นเป็นของตัวเองละจะโทเค็นเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปนู่นนี่นั่น แล้วก็ อะไรนะ ค่าพลังของโทเค็นก็จะเปลี่ยนแปลงไปตาม chain และ real time เลย มันแจ๋วตรงนี้แหละ เรียกว่าปฏิวัติวงการจริง ๆ นะ นี่ครับการ์ดครับให้ดูกันก่อนเลย ก็ยังไม่ได้รู้จักอะไรมากมายสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็มี rare card อีก ก็จะมีส่วนของ epic epic มา แล้วก็ legendary โอ้ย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 สวยจริงว่ะ โอเค ก็เรียกว่าชุดแรกออกมาแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีใครแบบจับจ่ายจับจองกันหรือยัง แล้วก็การ์ดพวกนี้อย่างที่บอกครับมันเป็น NFT ด้วย คุณสามารถเก็บเอามาเป็นของตัวเองก็ได้นะครับ เอาเข้ากระเป๋าของตัวเองซะก็ได้ ถ้าไม่ใช้ไม่เล่นไม่อะไรก็เก็บเข้ากระเป๋าตัวเอง เก็บไว้เป็นคอลเลกชันก็ได้นะครับผมสวยๆเลย My card โหลดอยู่นะครับ ต้องบอกว่าโหลดอยู่ครับ ไม่มี <laughs> มันไม่มีเฟ้ยผมไม่ได้มีครับผม ก็ประมาณนี้ครับทั้งหมดทั้งมวลของCrypto Empire ครับประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตาม ยังไงก็ตามนะครับ ถ้าใครอยากลองเล่นเกมนี้นะครับผมเล่นได้นะ ที่ไหนก็ล่ะ ยังเล่นไม่ได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ายังไม่มาตอนนี้เปิดแค่กล่องคุณสุ่มกล่องเล่นไปก่อนได้นะครับผมใครอยากสุ่มสุ่มเลยครับผมตามสะดวกเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ